สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว มื้อนี้ว่าสิบ่อาจซ้ำนะครับมื้อนี้ มาครับพี่น้องทุกคนมื้อนี้กินข้าวแบบบ้านๆบ้านๆอีหลีครับพี่น้องมามีอันหมกปลาซิวครับแล้วก็ แก้วปลาแดกอีแม่นี่ครับแก้วปลาแดกอีแม่ที่ตำไปให้พี่สาวแล้วครับแล้วก็ส้มผักนะฮะอันนี้ส้มผักหอมกับส้มผัก ส้มผักกะหล่ำแล้วก็มีหนัง นะครับมามา น้องเอจำไปแล้วคำนึงที่เรียกว่าโอ้บ่อยากทายมื้อนี้ก็เอามาทายดีกว่าเพราะว่ากินข้าวแบบบ้านๆกันเลยอ่ะทายทายคิดฮอดพี่น้อง หาเพิ่นคิดฮอดครับ นี่ข้าวเหนียวครับ มาเลือกพยากจำแก้วแบกน้องเอมา คุยแก้วคุยแก้ว แซ่บๆ อืม มาครับพี่สาวของเอทุกคน หมกปลาซิว แล้วก็ หม่ำ อืม แซ่บ ฝนตกครับ อืม อืม หนังส้มหนัง หิวข้าว ใส่เลย นี่มันสุดยอด มื้อนี้ครัวบ้านๆอีหลีพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้จัดแต่งอิหยังแบบสวยหรูเลยครับ มีหอมมีส้มผักหอมส้มผักกะหล่ำ เชียร์ออนนี่เดียว หมกปลาซิว อ้ำอ้ำ อ้ำ มื้อนี้ก็เข้าตลาดพี่น้อง นี่ฝนตกครับก็เลยเป็นครึมๆนิดนึง แจ่วกระปุกนี้ที่ส่งไปให้ล็อตเดียวกันกับของพี่สาวครับ น้องเอไว้กระปุกหนึ่งส่งให้พี่สาวหากระปุก แซ่บ หมกปลาซิว ที่แรกว่าจะบ่ได้อัดคลิปพี่น้อง อื้อ คิดฮอดพี่น้อง เออ อัดดีกว่า ไปตลาดมาพร้อม มื้อนี้ กินเบาๆเลย ปลาซิวอยู่เมืองนอกมีบ่ครับ เอคิดว่าน่าจะบ่มี น่าจะมีปลาแบบปลาพื้นเมืองของแต่ละจังประเทศจั่งซี้เนาะ อืม กินข้าวหน้ากล้องกินแซ่บแซ่บพี่น้อง ว่าเป็นอิหยัง ถ้ากินผู้เดียวก็คือกินบ่แซ่บเด้ หรือมันเป็นอัตโนมัติคือมัน มีหมู่ได้คุยนำจั่งซี้ล่ะครับอีหลีเป็นคือแบบว่า เอ้า คือกินผู้เดียวตอนบ่ได้อัดคลิปคือกินบ่เป็นตาคือกินบ่แซ่บคือ บ่อยาก ผัดพ่อได้มาอัดคลิปเราแบบคือยังได้เว้ากันกับพี่น้องสิคือยังได้กินข้าวกับพี่น้องสิแหม แซ่บ ส้มผักหอมพี่น้อง อืม สุดยอด มื้ออื่นว่า สิต้ม อิหยังก็ ใส่บัวแกงใส่บัวใส่ปลาทู แซ่บๆกินให้เบิ่ง ฝีมืออีแม่สุดยอด แหลกแซ่บ ใส่ผงชูรสหลายๆ แซ่บโลด คำสั่งลา เอาให้เบิด น้องเอตัดเล็บ เฮ็ดเล็บทุกอาทิตย์เด้อครับตัดเล็บทำเล็บ บ่มีหยังครับสะอาดสะอาดดีใช้มือได้ล้างมือแล้ว แซ่บ ยำก็ เดี๋ยวน้องเอไปแล้วเด้อครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมเยียน เข้ามาแบบพูดคุยด้วยนะครับผม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับผม แล้วก็ฝากน้องเอ มาแล้วนะจักคนเด้อครับ ให้เป็นลูกเป็นหลานเป็นวันในสวนจักคนนำเด้อครับผม อดสังแงนกินข้าตังขิง อดสังแงนกินลิงตังกระต่าย อดสามาเบิงน้องเอคนผู้หายซ้ำพ่อเพิ่นผู้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย <laughs> ปิดกันบัดนี้